พี่ติ่งณตอนนี้นะเรื่องรักสามเศร้าเราสามพรรคภูมิใจไทยเพื่อไทยประชาชน
อืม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 
ถ้ามีแค่นี้นะพรรคประชาชนควรจะเลือกใคร
โอ้โหพรรคประชาชนเนี่ยแนวโน้มเขาจะเลือกภูมิใจไทยเนี่ยมากกว่า
เหรอ
นะครับเพราะว่าเวลาภูมิใจไทยไปหาเนี่ยคุณอนุทินไปนะฮะ
อืม
พอเวลาพรรคเพื่อไทยไปหาตอนแรกเอาแค่คุณสรวงศ์เลขาธิการพรรคไปนะตอนหลังวินาทีสุดท้ายถึงเอาคุณภูมิธรรมไป
อืมอืม ค่ะ
คุณเท้งเนี่ยออกมาบอกเลยว่าพรรคหนึ่งมาถึงก็ขอโทษและพร้อมจะทำตามเงื่อนไข
อืม
ส่วนอีกพรรคหนึ่งมาถึงก็บอกว่าให้เลือกว่าจะเอาหรือไม่เอา
เออมาบังคับเหรอ
เหมือนกึ่งเหมือนบอกว่ากึ่งเหมือนยื่นยื่นคำขาดให้อ่ะแต่เขาไม่ได้บอกนะว่าพรรคไหนพูดอะไรยังไงแต่ว่าแนวโน้มเนี่ยนะฮะก็ดูเหมือนว่าพรรคประชาชนอาจจะเลือกภูมิใจไทยมากกว่านะครับเพราะว่าก็คงจะเข็ดขี้อ่อนขี้แก่กับพรรคเพื่อไทยแล้วเพราะโดนหัก
อืมอืมอืม อืม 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 <laughs> เออเออโดนไปหลายรอบ
โดนหลายรอบแต่อย่างที่บอกฮะคือไม่ว่าคุณจะไว้ใจภูมิใจไทยหรือเพื่อไทยเนี่ย แนวโน้มเผลอๆพรรคประชาชนก็อาจจะโดนหลอกได้อีกเหมือนเดิมเลยแหละครับ
ก็นั่นน่ะสินะคือไม่รู้นะว่ายังไงแต่ที่สำคัญก็คือว่า เงื่อนไขสามข้อที่เขายื่นมาวันนั้นน่ะนะพี่หนึ่งก็คือให้ยุบสภาภายในสี่เดือน
อ่า
สองก็คือให้มีการแก้รัฐธรรมนูญสามก็คืออันนี้ไม่ใช่เงื่อนไขหรอกแค่บอกเฉยๆว่าเขาจะไม่รับตำแหน่งอะไรเลยจะไม่
อ่า เขาจะเป็นฝ่ายค้าน
เขาจะเป็นฝ่ายค้านอย่างเดียวจะไม่เอาเก้าอี้รัฐมนตรีอะไรเลย
อืมอืม
คำถามสำคัญคือนี่มันเป็นโอกาสที่เขาจะได้เอานโยบายอะไรของเขาออกมาทำแล้วทำไมเขาถึงไม่ไปร่วมรัฐบาล
ถูกครับคุณพิธาได้คะแนนมาเป็นอันดับหนึ่งยังไม่ได้เป็นรัฐบาลเลยคุณเห็นไหมครับ
อืม
เลือกตั้งครั้งหน้ายุบสภานะต่อให้พรรคประชาชนได้มาเป็นอันดับหนึ่งคุณก็คิดเหรอครับว่าเขาจะได้เป็นรัฐบาลไม่ได้เป็นฮะมีโอกาสนี้โอกาสเดียวครับโอกาสที่พรรคประชาชนเนื้อหอมและโอกาสที่จะได้เป็นรัฐบาลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะเลือกเพื่อไทยหรือเลือกภูมิใจไทย
อืม อืม อืม
คุณควรจะเป็นรัฐบาลกับเขาด้วย
อ
นะฮะเพื่อคุมเสียงของตัวเองได้ด้วยนะครับไม่ใช่เป็นฝ่ายค้านนะและใช้เวลาเนี่ยนะฮะไม่ใช่แค่สี่เดือนนะครับคุณขอสี่เดือนก็จริงคุณอย่าลืมว่าเวลาเลือกตั้งมันใช้เวลาสองเดือนนะครับเวลาฟอร์มรัฐบาลใหม่นะฮะหลังจากเลือกตั้งก็มีเวลาอีกสองเดือนรวมกันเป็นแปดเดือนแล้วนะครับอาจจะไหลเป็นเก้าเดือนคุณมีโอกาสเอานโยบายสำคัญสำคัญของคุณเนี่ยสักสองเรื่องมาทำให้คนเขาเห็นว่าพรรคประชาชนมันก็ทำงานเป็นนะฮะและนี่เป็นโอกาสสุดท้ายโอกาสเดียวที่พรรคประชาชนจะได้เป็นรัฐบาลและได้โอกาสแสดงฝีมือทำไมถึงไม่เอาครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเคผมเข้าใจว่าคุณพยายามอยากเสนอเงื่อนไขที่นักการเมืองนั้นไม่เคยทำกันมาก่อนนะฮะ
ื ม การเมืองรูปแบบใหม่
การเมืองรูปแบบใหม่คุณดูการเมืองรูปแบบใหม่ที่คุณไปหนุนนะฮะคุณคุณอนุทินเป็นนายกนะครับถ้าเกิดรัฐมนตรีมหาดไทยเป็นคุณธรรมนัสรัฐมนตรีว่าการกลาโหมเป็นลุงป้อมรัฐมนตรีแรงงานเป็นคุณสุชาติชมกลิ่นอย่างนี้คุณจะพายเรือให้เขานั่งไหมครับถามกันซื่อๆอย่างเงี้ยฮะ
รอคำตอบค่ะในติ่งข่าวนะคะหน้าจอทีวีช่อง Workpoint หมายเลขยี่สิบสามทุกเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ห้าโมงสี่สิบห้านาทีวันอาทิตย์มีติ่งข่าวสุดสัปดาห์ตอน เก้าโมงเช้าด้วยค่ะ